วันนี้นะครับผมอยู่กับเชฟเป้
ครับผม
cookkimao นะครับหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ในลูกค้าประจำของ PIGER WORKS นะครับเข้ามาตัดกางเกงอีกหนึ่งตัว
ครับผม ครับ
นะครับก็เลยชวนเป้เล่นเกมหน่อยเห็นตอนนี้เริ่มเข้าวงการปั้นเฟดยีนแล้ว
เกม ก็มีบ้างครับ
โอเคก็มาทายกันดีกว่าว่ากางเกงยีนแต่ละตัวที่อยู่ตรงหน้าพี่เนี่ยมีอายุการใช้งานกี่เดือนหรือว่ากี่ปี
ถึงจะได้เฟดลายแบบนี้
แบบนี้ตัวนี้มาใช่ใส่กันนานแค่ไหนเดี๋ยวมาทายกันดีกว่าตัวแรกตัวนี้เป็น
โอ้โหแต่ โอเคครับ
PIGER WORKS รหัส 20 MF
สวยมาก ลายขนาดนี้ผมว่าถ้าเกิดคิดเลยนะต้องมีประมาณ100 กว่าปีใช่ไหมประมาณ เยอะไปเยอะไป
แต่ใบ้นิดนึงกางเกงยีนตัวนี้ใส่โดยที่แบบว่าเป็นมืออาชีพในการปั้นเฟดเลยนะแบบนักปั้นเลย
ครับ มืออาชีพเลยเหรอ
มืออาชีพนิดนึงเลย
นักปั้นเลยเหรอเอป่ะเอป่ะเอสุภชัยป่ะ
นัก ใช่ครับใช่ไม่ใช่คนละปั้น <laughs> อันนั้นปั้นดารา
ปั้นมือทองไม่ใช่เหรอ อ๋อก็ต้องมี4 ปีอะลดลงมาหน่อย
4ปีเอามาดูเฉลยกันมาดูเฉลยกัน1ปี
เซียนครับผม เท่ากูเลย ทำไมของกูไม่ขึ้นอะไรเลยวะ
<laughs> Amazing ไหม Amazing ไหม
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ตัวนี้ใส่ไม่ซักนะ1ปีก็มาอย่างนี้แล้วตัวต่อไปตัวต่อไป
นี่เขาใส่ไปทำอะไรก่อสร้างเหรอ เฮ้ยตัวนี้น้อยกว่าตัวนั้นเยอะแต่ว่าซีดกว่ารู้สึกว่าซีดกว่า
แต่ตัว นี้อาจจะเป็นคนใช้จริง
เนี่ยซีดกว่าผมว่า3 ปี
3 ปี
เพราะชำรุดแบบหนักอยู่เหมือนกัน
เฉลยคือ2ปี
กูถึงว่ากูซื้อหวยก็ไม่เคยถูก <laughs>
<laughs> ใกล้ถูกแล้วใกล้ถูกแล้วตัวนี
ป่าเป้าแล้วด้ว้ย
สายโหดเลย
ไม่ต่ำกว่า1 ปีแน่นอนเพราะป่าเป้าแล้วเป้าแตกผมว่า
ไม่ต่ำกว่า 1ปีแน่นอน ใส่จริงขาดจริงเลย
5 ปี
เอาเป็นว่าใบอย่างนี้ดีกว่าอยากให้ถูกเลยอันนี้หลักเดือน
จริงปะ
งงไหม
เขาทำอะไรเนี่ยอาชีพอะไรเนี่ยทำไมมันอะไรขนาดนี้เนี่ยเอา10 เดือน
10 เดือน7 เดือน
โอ้ย
โอ้โหเป็นไง
ถูกกี่โมงเนี่ยกู
<laughs> ตัวสุดท้ายที่ต้องถูกแล้ว
<laughs> ท้อมากเลยอ่ะไม่ถูกสักอันเลย
ตัวนี้ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้โหตัวนี้ทำไม
ตัวนี้ผ้าน้ำหนักสูงด้วยนะครับ20 ออนขึ้น คอนทราสต์ตัดกันโหดมาก
นี่มืออาชีพอีกไหม
น่าจะมืออาชีพนะดูจากคำตอบเลยน่าจะมืออาชีพ
อ่ะมืออาชีพ ถ้ามืออาชีพเนี่ยผมว่าเมื่อกี้ปีหนึ่งว่าชัดและอันนี้ชัดกว่าและหนักด้วยใช่ไหมผมขอ2 ปี
เดี๋ยวรอยเฟดนี่แบบชัดๆอย่างนี้เลยนะ
3 ปีอะ
ให้ตอบอีกทีนึง
4 ปี
เอ้ยจริงป่ะ
4 ปีจริงป่ะ
เฮ้ย เอ้ยอันแรกเลยนะอันนี้4
ถูกเหรอ
เดือน โอ้โหเลข4ถูกแล้วไง
โอ้ย อยู่ยากจริงกู <laughs> 4 เดือน
<laughs> ใช่
เขาใส่ไงให้ขาดสะบั้นขนาดนี้เนี่ยแล้วดูดิตรงนี้เขาใส่อะไรเข้าไปอ่ะพี่
โหดมาก เขาจะใส่พวกนี้บางคนก็จะใส่กระเป๋าใส่สนับมือใส่อะไรที่มันเป็น texture เพื่อให้มันเกิดขึ้นลายนี่เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของงานปั้นเหมือนกัน
อ๋อเพื่อให้มันแบบขึ้นเลยใช่ไหม 4 เดือนอย่างเงี้ย
เนี่ยถือว่าตัวนี้
สุดยอดครับไม่ถูกเลยนะครับผม
คำตอบได้ดี
ไม่ถูกเลยผมอยู่วงการ
แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ได้ครับอยู่วงการอาหารดีแล้วกู
ครับแล้วก็ฝากเชฟเป้ cookkimao ไว้ด้วยครับวันนี้เราทำคอนเทนต์สนุกๆกัน
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับโอเคครับแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ